วันนี้ นะครับเราจะมาลองถ่ายไฟล์สักประมาณจิกกว่า จิก 1.3 จิกเนาะ โดยใช้อะไรนะ Nearby ขั้นแรกช้านะ ก็ไปเลือกไฟล์ก่อนไปตัวจัดการไฟล์ปุ๊บ เราก็มีไฟล์มาเอาสัก ประมาณ1จิก อันนี้ไฟล์แรกนี่ขนาดเท่าไหร่260 200ประมาณ3จิกว่ะเอ้ย 1.3 กิกนะลองดูเดี๋ยวดูเวลาก่อน นะ ก่อนกดแชร์เดี๋ยวเราดูเวลาก่อนนะ
46
กดปุ๊บแล้วก็กด แชร์แบ่งปันเนาะหรือก็กดแชร์อย่าเพิ่ง แล้วก็จะมีตรงนี้ขึ้นมามีให้เลือกเยอะแยะเลยเราก็มาเลือกที่ nearby นะ แล้วเขาก็จะมองหาอุปกรณ์ใกล้เคียงนะ เดี๋ยวนะ ที่ของเราก็จะมีเขียนว่าdevice nearby ขึ้นมาเนาะ แล้วก็เขาก็จะเจอ ของอุปกรณ์ตัวส่งเนี่ยก็จะเจออุปกรณ์ที่จะรับและตอนนี้ ก็อยู่ใกล้ๆกันวิธีการก็คือเปิดบลูทูธไว้เปิด Wi-Fi ไว้เปิด location ไว้เปิดให้ครบ คราวนี้เราก็จะเลือกแล้วก็เลือกไป เราก็จะเลือกไปตรงนี้ อันนี้เขาก็จะขอส่งนะกำลังเชื่อมต่อ อันนี้ก็จะขึ้นมานะ ว่า a device is sharing แล้วก็มีบอกชื่อไฟล์บอก ชื่อไฟล์แล้วก็บอกวิดีโออีก2อันนะนี่ประมาณ 1.3 จิกนะลองดูแล้วก็ มันก็จะบอกให้เรา accept เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวเราจะจับเวลาก่อน
47
เดี๋ยวจะกด accept นะแล้วก็เดี๋ยวดูเวลานะเดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่ง สัก ครึ่ง สัก3เราจะกดที่30เนอะ30วินาที
47 นาที
47 34 กด
30 วิโอเคกด
ดูว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ เนี่ยตอนนี้เขาก็บอกว่ากำลังส่งนะ ก็จะเป็น ไอ้แถบสีฟ้ารอบวงกลมมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น
เราไปดูตรงนี้
อันนี้ก็
เห็นชัด
ขึ้นมาเช่นเดียวกัน ปึ๊บโอเคนะ ค่อนข้างเร็วนะ 1.3 จิก ใกล้จะเสร็จแล้ว ดูอันนี้ดีกว่า เสร็จแล้ว ก็เวลาเท่าไหร่ 48:12 นะตอนแรก 48:12 โอเคก็เร็วมากเลย 48:12 เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
ครึ่ง 47 ครึ่ง
47 ครึ่ง
ก็ไม่ถึงนาที
ก็ไม่ถึงนาทีก็ เป็น 42 วินาที
อืม
1.3 จิกเนาะ
ใช่
ลองคำนวณไหมลองคำนวณเล่นๆว่า 1.3 จิก ใช้เวลา
42 วิ
42 วิ 3.0 อันต้องเอาไอ้นี้ตั้งเอา 1.3 1.3 จิกตั้ง
300
มันต้องเป็นอะไรวะ
31 เมกต่อวินาที
31 เมกไหนลองเอา31คูณนี่31คูณ42ก็ 1.3 จิกก็คือ31 เมกต่อวินาที ประมาณนี้ก็ถ้าไฟล์1จิกก็ประมาณ30 กว่า โอเคแค่นี้ครับ